อากาศในยามเย็นส่งผ่านแสงสีทองอ่อน สะท้อนบนธงชาติรัสเซียและธงชาติลาวที่ปลิวไสวพลิ้วไหว ท่ามกลางสายลมที่แผ่วเบาท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นเฉดส้มเคลื่อนผ่านสีแดงเข้มและม่วงเข้ม เสียงคำรามจากเครื่องบินขับไล่ดังไกลคลอเบื้องหลัง เหมือนประกาศการเริ่มต้นของยุคใหม่ ด้านล่างพื้นดินปกคลุมด้วยฝุ่นสีเทาเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะและรถถังส่งเสียงคำรามเหลื่อมล้อ ทหารยืนเป็นแนวสวมเครื่องแบบสง่างามมือแนบอกซึมซับความหมายของภาระหน้าที่พวกเขาเตรียมพร้อมเข้าสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องบ้านเมือง ทิวทัศน์รอบด้านอัดแน่นด้วยความหนักแน่นของอำนาจและความสง่างาม แสงพระอาทิตย์ตกทอดเงายาวบนใบหน้าของยุทโธปกรณ์ พอลัทธิการแห่งความแข็งแกร่งถูกเนรมิตขึ้นเป็นภาพจริงในดินแดนสงครามที่ยังไม่เปิดฉาก ธงชาติรัสเซียข้างหนึ่งและธงชาติลาวอีกหนึ่งข้างยืนสง่าท้าทายลมและเวลาทั้งสองธงถูกผูกโยงด้วยพันธะแห่งยุทธศาสตร์และความร่วมมือ เป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรที่กำลังถือกำเนิดขึ้นใหม่ เสียงเพลงประกอบบรรเลงขึ้นเบาสัมผัสแต่ทรงพลังเป็นท่อนดนตรีที่ค่อยๆเพิ่มจังหวะเสียงกลองสายซอและเครื่องสายสร้างบรรยากาศเคล้าความตื่นเต้น ชวนให้หัวใจสั่นไหว ในมุมหนึ่งรถถังรุ่นใหม่เคลื่อนตัวออกจากจุดซ่อนตัว ล้อหมุนอย่างมั่นคงพวงกรอบเงาเป็นประกายสะท้อนแสงแดดยามอัสดง ทหารบนยานยิงปืนใหญ่ชะไม้มองไปยังแนวรุกในอนาคต เครื่องบินรบทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ก้องกังวานเหนือกลุ่มเมฆชูธงชาติสูงเหนือพื้นราบ เสียงบรรยายค่อยๆเริ่มเล่าเรื่อง นี่คือวันใหม่ของอำนาจในอาเซียน น้ำเสียงลึกนุ่มแต่มีพลังใจความกล่าวถึงการผนึกกำลังระหว่างลาวและรัสเซีย เพื่อยกระดับศักยภาพทางทหารการพัฒนายุทโธปกรณ์พันธมิตรทวิภาคีและวิสัยทัศน์แห่งความมั่นคง เล่าให้รู้ถึงความสำคัญของพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแผนที่โลกซึ่งกำลังแปรเปลี่ยน เกณฑ์ของความแข็งแรงทางทหารไม่ใช่เพียงปริมาณอาวุธ แต่เป็นการประสานยุทธศาสตร์การแบ่งปันเทคโนโลยีการสร้างเครือข่ายและความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ภาพในจินตนาการไต่สู่มิติที่กว้างขึ้น เส้นทางโลจิสติกส์สายส่งเชื้อเพลิงอากาศยานภาคพื้นดินและท่าเรือแห่งยุทธศาสตร์เตรียมพร้อมรองรับยุคร่วมมือในภูมิภาค เสียงบรรยายเปลี่ยนเป็นบทพูดภายในจิตใจ เมื่อทรัพยากรความสามารถและเจตจำนงทางการทหารถูกรวมเป็นหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมมากกว่าสมรรถนะของแต่ละฝ่าย วรรคหนึ่งถูกส่งผ่านสลับกับภาพระยะใกล้ของฝ่าเท้าก้าวขึ้นบนพื้นดิน ลายมือทหารจับด้ามปืนมือเรียงกรอบมือประสาน ฉากตัดสลับไปยังฐานทัพอากาศเครื่องบินรบจอดเรียงรายรุ่นใหม่สีเทาเงินส่งประกายในแสงจันทร์ บนรันเวย์ที่ปกคลุมด้วยหมอกบินทะยานขึ้นฟ้าด้วยแรงอัดระหว่างจุดขึ้นบิน เสียงคำรามของเครื่องยนต์ก้องกังวานเหนือพื้นท้องฟ้า บรรยายถึงความร่วมมือด้านอากาศยาน การฝึกยุทธวิธีร่วมกันการแชร์เทคโนโลยีเซ็นเซอร์และระบบยุทธศาสตร์ขั้นสูงเพื่อให้เกิดการตอบสนองที่รวดเร็วในยามวิกฤต กลับมายังภาพรวมของสนามรบ หมอกจางจางจางทั้งกลืนกับแสงตะวันบรรยากาศเงียบงันก่อนการปะทุเสียงกระซิบของสายลมเสียงนกที่บินผ่านเหนือแนวต้นไม้ เสียงคำรามซ้ำของยานพาหนะยกระดับอารมณ์ไปยังจุดๆที่การปะทะคือทางเลือกสุดท้าย น้ำเสียงบรรยายแผ่วลงเล็กน้อย แต่สงครามไม่ใช่จุดประสงค์แต่เป็นบททดสอบ กล่าวถึงบทบาทขององค์การป้องกันการยับยั้งและการแสดงพลังของพันธมิตรเพื่อรักษาสมดุลและป้องกันภัยคุกคามในภูมิภาค ภาพเคลื่อนสู่แนวหน้าทหารร่วมเดินเคียงกันจากลาวและรัสเซียสายตาประสานมุ่งไปยังขอบฟ้ามือเรียวแต่หมวกทหารเป็นสัญญาณของความตั้งใจภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเครื่องบินรบ แบบฟอร์แมตสง่างาม บรรยายถึงเรื่องราวเบื้องหลัง วิศวกรการผลิตอาวุธการฝึกซ้อมกลางคืนการสั่งการทางยุทธศาสตร์ ทุกองค์ประกอบถูกถักทอให้เป็นผืนแผ่นที่เข้มแข็ง เปี่ยมไปด้วยความร่วมมือการแบ่งปันและการวางแผนระยะยาว สายตากล้องจับภาพระยะใกล้ ดวงตาทหารที่เข้มแข็งมือจับด้ามปืนแน่นหน้าเต็มไปด้วยความตั้งใจและพละกำลัง หยาดเหงื่อที่ลอยละล่องท่ามกลางฝุ่นและรังสีทองอ่อนของแสงจันทร์ เพลงประกอบเร่งจังหวะเสียงเครื่องดนตรีประกอบสอดรับกับเสียงเครื่องยนต์ และเสียงคำรามในเบื้องหลังภาพเคลื่อนสลับรวดเร็วจากเครื่องบินถลาลง รถถังแล่นผ่าน พลทหารวิ่งฝ่าแนว การซ้อมรบกลางสนาม เสียงบรรยายขึ้นอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การแสดงพลังแต่คือคำประกาศ กล่าวถึงการส่งสัญญาณทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ว่าลาวและรัสเซียไม่ยอมให้อำนาจใดมาท้าทายพันธมิตรใหม่นี้ ภาพกว้างเผยให้เห็นแผนที่ภูมิภาค อาเซียนรายล้อมไปด้วยประเทศเพื่อนบ้าน เส้นระเบิดเชิงยุทธศาสตร์และเส้นทางคมนาคมที่แยกออกจากกัน ถูกเชื่อมด้วยเส้นทางอำนาจการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ที่ฝังอยู่ในทิวเขา ทะเลและแม่น้ำ เสียงบรรยายเน้นย้ำว่าพันธมิตรนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อสงคราม แต่เป็นเกราะป้องกันเป็นเครื่องยับยั้งเป็นตัวเลือกที่โลกต้องคำนึงถึง ภาพกลับมาที่ท้องฟ้าเครื่องบินขับไล่บินเรียงแถวทำขบวนเหนือธงสูง มุมสูงเผยให้เห็นธงสองใบณจุดศูนย์กลางยืนเด่นท้าทายแรงลม เสียงบรรยายในบทสุดท้าย จงจดจำวันนี้ไว้ เสียงทุ้มนุ่มแต่หนักแน่น วันที่ใหม่ของอาเซียนเริ่มต้น กลุ่มอำนาจเกิดขึ้นพันธมิตรเกิดขึ้นและอนาคตจะถูกจารึกด้วยความเข้มแข็งของเรา ภาพค่อยๆดำมืดลงเหลือแต่เงาและเสียงคำรามไกลเสียงเพลงจางหายค่อยๆลดจังหวะสุดท้ายจบที่ความว่างเปล่าเงียบสงัดทว่าเสียงสะท้อนในใจยังคงก้องอยู่ พันธมิตรใหม่ถือกำเนิดแล้ว